မင်္ဂလာပါပိုးလံကွေးစာမျက်နှာမှာကျွန်တော်ပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါရဲအခုဒီတစ်ခါကျွန်တော်တင်ပြမယ့်တင်ခန်းစာကတော ई, ့ဗုဒ္ဓစာပေငွေတန်းစာအုပ်ထဲမှာပါတော့ကြပြကိုကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့မှဖတ်ပြပေးမှာဖြစ်ပါရဲအစဉ်အတဲ့ဖြစ်ဖြစ်ဆိုရင်ကျွန်တော်နဲ့သူတို့လိုက်ကြည့်ကြဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါရဲနီအမ်အောတာကေန်ကာတာကျမ်ဘာ THOM PHI မឺဖာဘွိအန်စကိုင်ကိုင်စึဆမ်းလိုက် ปือใช่บาซีเมื่อผ่าเบยอย่ยาโคคิงคามะองบายับงาซีซเมอผ่าบบยกีจูตันอาเมื่อตอมผ้ายู่ขาตันเปนิโรเซนิโรเซอาซาคนในจุดนัรูตะเขาติดตเปลี่ยนสูจิอองนี่อามวะตา เกินกะตาแกมบาทมพีมือผ่าบุยเอ็นสะไกไกซื้อซ้ำลายปืชัยบาซีมือผ่าบุยยาโคคิงคามาองบายับงาซีซีมือผ่าบุย กกจูตันอาเมตอมผ้ายยคาตันปีนโรซซนโรซซที่เนี่ยถึงงานสากลดี่ล่าบาเปดีถึงงานสากลส่งที่จีชูอาเปียได้ตัวเลยจีสูอาเมือจีติมบาเล